บริษัทพร้อมพา เราพร้อมดูแลผู้สูงอายุและดูแลคนที่คุณรัก บริการพาผู้สูงอายุไปรับบริการที่โรงพยาบาล ให้บริการกับผู้สูงอายุที่ลูกหลานของท่านไม่ว่าง ติดธุระ ติดประชุม พาไปโรงพยาบาลไม่ได้ในวันที่แพทย์นัดหมาย โดยบริการของเรามีรถรับส่งถึงหน้าบ้าน มีคนดูแลตลอดการรับบริการ มีการรายงานตลอดการรับบริการ และมีการสรุปรายละเอียดในการพบแพทย์ให้อย่างละเอียด ขั้นตอนการให้บริการมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ไปรับท่านตามเวลานัดหมาย สอง พาไปโรงพยาบาลที่ท่านมีสิทธิการรักษา สาม เมื่อถึงโรงพยาบาลจับบัตรคิวกรองเอกสารตรวจสอบสิทธิ์ สี่ ถ้าระหว่างรอพบแพทย์ถึงเวลาทานอาหาร เราก็พาไปรับประทานอาหาร ห้า เข้าพบแพทย์กับท่านและฟังรายละเอียด หก รับยาชำระเงิน เจ็ด พากลับส่งที่บ้านค่ะ
การของพร้อมพาตอบโจทย์การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เพื่อรองรับผู้สูงอายุที่มีเพิ่มมากขึ้น ธุระก็สำคัญ คนที่เรารักก็สำคัญยิ่งกว่าไปอีก หมดปัญหาคลายกังวล ให้พร้อมพาดูแลคนที่คุณรักนะคะ